แพรโดนคนบอกว่าเกิดมามีต้นทุน ใช่ค่ะ ไม่เถียง แต่แพรคิดว่าคำว่าต้นทุนเนี่ยมีมากกว่าเงินนะทุกคน คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงต้นทุนครอบครัวด้วย มีหลายคนเนี่ยชอบพูดถึงคำว่า money privilege คือการเกิดมาแบบมีต้นทุนชีวิตในครอบครัวที่รวย แต่แพรไม่ค่อยเห็นคนพูดถึง privilege ของการเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นเลย แพรคิดว่านอกจากเงินทองเนี่ย ครอบครัวเป็น privilege ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของแพรเลย เพราะการที่แพรมีคุณพ่อคุณแม่ที่แพรเห็นว่าท่านต้องทำงานหนักขนาดไหนเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูคุณตาคุณยายแพรน้องสาวของแพรและครอบครัวทุกคน เพื่อมอบชีวิตที่ดีกว่าให้กับเราที่เขาไม่เคยได้มีตอนเด็กๆเนี่ย การที่แพรได้เห็นครอบครัวของแพรคุณพ่อคุณแม่ของแพรท่านแบบเสียสละเยอะมากเพื่อพวกเราเนาะแล้วการที่ท่านน่ะดูแลคุณตาคุณยายแล้วแบบเป็นลูกที่กตัญญูเนี่ยมัน it sets an example for me and my sister คือเขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับแพรกับน้องสาวของแพรว่าเฮ้ยถ้าเราโตมาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอะต้องทำยังไง The standard is so high การที่มีครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ย it is the biggest privilege มันทำให้แพรรู้สึกว่า I have a safety net เพราะว่าอะไร เพราะว่าแพรรู้สึกว่าแพรอยากจะเป็นอะไรแพรอยากจะทำอะไรเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แพรไม่เคยห้าม ไม่เคยว่าเอาแต่จะ support และสนับสนุนในทุกๆเส้นทางที่แพรเลือกในทุกๆความฝันที่แพรมี ไม่เคยบอกแพรเลยว่าแบบความฝันมันไกลเกินตัวมันใหญ่เกินไปเราทำไม่ได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการที่แพรเกิดมาในครอบครัวที่เป็นผู้ให้เนาะคุณแม่แพรน่าจะเป็นคนที่ generous ที่สุดที่แพรรู้จักคุณแม่แพรเป็นคนที่แบบใจสปอร์ตมากๆเลยนะคะถ้าเกิดใครที่รู้จักคุณแม่แพรจะทราบเลยว่าแบบเขาแบบทุ่มสุดตัวให้กับเพื่อนๆพี่น้องใครก็ตามที่รู้จักเนี่ยเขาเป็นผู้ให้ก่อนเลย การที่ได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นแล้วแบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะต้องเข้าใจคนอื่น ชีวิตเรามันก็เหมือนแก้วน้ำอะค่ะทุกคน การที่เราได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นเนาะมันทำให้แก้วน้ำของคนคนเด็กคนหนึ่งอะได้ถูกเติมเต็มจนมันล้นอะล้นในเชิงของความรักที่ครอบครัวเราได้มอบให้กับเราเนาะแล้วความรักนั้นอะมันก็ได้กลายมาเป็น confidence มันได้กลายมาเป็น the courage to dream มันได้กลายมาเป็นความมั่นใจในตัวเอง ความกล้าที่จะฝันใหญ่ และนอกจากนั้นเนี่ยการเป็นเพื่อนที่ดีให้กับผู้อื่น เพราะว่าอะไร เพราะเราได้เรียนรู้ว่า เพราะในตัวเราอะเรารู้สึกว่าแก้วเรามันเต็มมันจนล้นอะความรักที่คนอื่นได้มอบให้กับเราผ่านครอบครัวเราอะมันล้นมากจนเราอะมีน้ำมากพอที่จะเทให้กับคนอื่น Because my cup is so full, I want to pour that into other people's cup แพรก็เลยอยากที่จะแบบเทความรักและความใส่ใจนี้ให้กับเพื่อนๆของแพรให้กับคนรอบข้างของแพรความรักที่เราได้รับจากครอบครัวของเราเนี่ยมันถึงได้ไม่ได้ end ที่ตัวเรา มันได้แบบผ่านแล้วก็ translate ไปให้กับคนรอบข้างของเราด้วย เขาก็ได้สัมผัสถึงความรักที่เราได้รับด้วยสำหรับแพรแพรเชื่อว่าแบบยิ่งเราได้รับความรักมากเท่าไหร่ เราอยากที่จะส่งมันต่อ pass it on แล้วมอบให้กับผู้อื่นมากเท่านั้น ถ้าเกิดแก้วน้ำของเรามันไม่เต็มเนี่ย มันยากที่เราจะมีมากพอที่จะเทไปให้คนอื่นเนาะ